World, and it will be gifted to the person who will be awarded man of the match tonight. Who is going to be the person who's going to be awarded? We'll see. Stay tuned.
และแฟนๆแมนยูครับยังไงก็อย่าลืมฮะรอเชียร์นะครับตอนช่วงจังหวะในการชูถ้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในครั้งนี้เนี่ยเราได้ออกแบบถ้วยแบบพิเศษเลยนะครับเป็นสนามราชมังคลากีฬาสถานครับใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอนครับ
And I know that many of the Manchester United fans will be waiting for the moment where the team will be hosting their trophy for the very first time tonight.
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ ไม่คือแบบ ไม่อยากพูดเพราะว่าดีใจจนเจ็บคอ
อีกสักครู่หนึ่งครับตอนนี้ตรงกลางสนามครับกำลังเซตโพเดียมนะครับแล้วก็
ดีใจจนเจ็บคอเลยแบบ ก็เลยแบบได้แค่
นะฮะมีการมอบเหรียญรางวัลนะครับ แต่แฟนๆลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องน้อยใจครับเพราะว่าการที่เราได้เห็นนักเตะที่เรารักแบบใกล้ๆแบบนี้
ขอชนะค่ะ อ่ะ แม่ อ่า รายงานรายงานสดเหงื่อออกมา
เราก็มีความสุขแล้วแล้วผมเชื่อว่าพลังที่เราส่งให้เขาเขาจะรับรู้ได้นะครับ
รายงาน สดๆจากราชมังคลากีฬาสถานไม่แน่ใจว่าอะไรติดอยู่ตรงนี้อะไรอ่ะ
พอเปิดฤดูกาลผมว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมครับ
So we're currently setting up the podium as well as the stage where we will have an award ceremony in the middle of the field.
แชมป์เปล่าวะ แชมป์อะไร วะแชมป์หรือว่าผู้ชนะเปล่า วะ ไม่ แน่ใจแชมป์แชมป์กระชับมิตรครับผม
โอ้
แชมป์กระชับมิตร
That was such an amazing trophy จริงเมื่อกี้คือ
trophy สวยมาก
ครับผมก็มา
แบบ
โอ้ย trophy แบบมีไฟด้วยสวยมาก
รายงานนะครับแมนยูชนะลิเวอร์พูลสี่ศูนย์นะครับ
นะฮะ
สวัสดีครับ
That was the trophy that just passed by us, and it looks amazing.
บ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
So
บ๊ายบา
we were just
ยบ๊ายบาย
speechless at that moment.